สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาทำ ส้มผักนะคะ ส้มผักหอม อันนี้เราเก็บมาจากสวนของเราเองนะคะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็เยอะมาก ทีนี้เราก็มาทำ ผักส้มนะคะ โดยใช้หัวหอมนะคะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยง่ายมากนะคะ เอ่อ ส่วนประกอบก็มีแค่เล็กน้อยนะคะ หนึ่งเรามีน้ำนะคะ เตรียมน้ำไว้ น้ำเปล่านะคะ เรามีกระเทียม นะคะ ซึ่งปลอก ซึ่งปลอกไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผงชูผงชูรสนะคะ นิดหน่อย ส่วนอันนี้คือข้าวนะคะ เรา เราเอ่อปกติเขาจะใช้ข้าวเหนียว แต่วันนี้เราใช้ข้าวสวยแทนนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็แน่นอนพระเอกของเราก็คือ ต้นหอมนั่นเองค่ะ เรามาลงมือทำเลยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หอมเรามันหัวใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเราตัดออกไปก่อนเป็นท่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ หั่นหอมนะคะ ออกเป็นขนาดท่อนประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ ใส่ในภาชนะที่เราจะใช้ในการคั้นนะคะ ส่วนหัวหอมเราอาจจะใช้วิธีการทุบนะคะ หรือไม่ก็ ผ่าสีเลยนะคะ เพราะว่าหัวค่อนข้างใหญ่มาก เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เราใส่หอมลงไปในนี้ก่อนนะคะ เพราะหอมค่อนข้างเยอะ ผสมเกลือนะคะ เล็กน้อย แล้วเริ่ม บีบนวดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ทั้งสองมือเลยค่ะ แล้วก็เราจะนวดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเขียวๆมันจะออกมานะคะ เราเพิ่มผักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ณ เวลานี้นะคะ ก็มีอาการ แสบลูกตามากเลยค่ะ เพราะเพราะว่ากลิ่นของของหอมนี่ค่อนข้างจะแรงมากเลยค่ะ ยังไม่ต้องเติมเกลือเยอะนะคะ เราคั้นไปเรื่อยๆ อันดับต่อไปเราทุบกระเทียมนะคะ ให้พอนุ่มๆ ใส่ผสมลงไปเลยค่ะ เราเทน้ำพอให้ท่วมนะคะ ตามด้วยข้าวค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ใส่ลงไปอีกเล็กน้อย แล้วก็คนข้าวเรากับ กับส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันนะคะ ผงชูรสคุณสามารถเติมตอนนี้ หรือ คุณจะเติมเมื่อตอนที่ คุณจะเมื่อมันเป็นแล้ว แล้วก็ ค่อยมาเติมทีหลังก็ได้นะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ไม่เค็มเกินไป กำลังดี ใช้ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ในภาชนะ แล้วก็ปิดฝาให้มิดชิด ให้ผักนี้อยู่ใต้น้ำนะคะ ให้น้ำท่วมๆ พยายามกดผักของเราเนี่ย ให้อยู่ใต้น้ำไว้ ปิดฝาค่ะ ปิดฝาและพักไว้ หนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ แล้วเรามาเช็คกันอีกทีหนึ่ง ว่ามันเป็นหรือยังนะคะ ถ้าเป็นเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วผักก็จะไม่เหม็นเขียวนะคะซึ่งเราสามารถรับประทานได้ ตอนนี้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่เอ่อเราได้คั้นส้มผัก แล้วก็วางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ทิ้งค้างคืนไว้ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้เรามาเช็คกันค่ะ ว่ามันเป็นหรือยังนะคะ น้ำมีรสเปรี้ยวนะคะ แต่เปรี้ยวไม่เยอะมาก ซึ่งเป็นรสชาติที่เรา เอ่อพอใจนะคะ ทีนี้เรามาชิมตรงตัวผักค่ะ ผักมีความกรอบค่ะ เปรี้ยวกำลังดี แสดงว่าส้มผักเราเนี่ย หลังทำเสร็จสามารถรับประทานได้ หลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มาทานส้มผักต้นหอมด้วยกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ เออ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ